ครับตอนนี้เราอยู่ที่สวนไดโนเสาร์ที่กาฬสินธุ์นะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้นะครับก็จะมีไดโนเสาร์ให้ดูนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์เลยครับฝั่งนี้ก็มีนะครับแล้วก็ ทางนี้จะเป็นร้านขายของฮะ แล้วก็ มี ให้เดิน นี่มีเยอะเลยฮะแล้วก็ ตอนนี้ครับใช้ไมค์ Boya BY-M1V4 นะครับในการบันทึกนะฮะแล้วก็ ตัวนี้มันมี2ไมค์นะครับแต่ว่าเราใช้ไมค์เดียวเนาะ สำหรับจุดเด่นตัวนี้นะครับจะมีตัว noise reduction ครับเดี๋ยวเราลองกดดู ไม่รู้เป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นการ ตัดเสียงรบกวนนะฮะว่า ลองดูซิว่าเสียงรบกวนเป็นยังไงตอนนี้มันมีเสียงแบบรถวิ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ ลองเทียบกับเมื่อกี้ดูว่าเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้กลับมาแล้วครับก็ นี่แหละ ใช้ไมค์ตัวนี้นะครับแล้วก็มี ลม กันลมมาด้วยนะ แต่ว่าตรงเนี้ยไม่มีลมเลยนะ โอเคใช้ได้แหละเราว่า ตอนนี้เราอยู่กับน้องนะ ไปแล้วครับ บาย